สวัสดีค่ะทุกคน นี่ตอนนี้นะคะออมก็อยู่กับนี่เลยค่ะ บี บี Body Cream นะคะนี่ Sunscreen Plus นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ออมก็เห็นรีวิวเยอะมากค่ะ ก็เลยอ่ะอยากลองดูว่ามันจะเป็น ยังไงนะคะ มาเดี๋ยวจะมาลองดู กันนะคะ พร้อมๆกัน อันนี้ออมก็ยังไม่ได้ลองนะคะ มา แต่สีเขาน่ารักมากนะคะ แพ็กเกจแบบ จึ้งมาก น่ารักค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ เป็นผลิตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนะคะ เห็นว่าทาแล้วก็คือขาวทันทีเลยนะคะ ก็จะมาลองดูกันค่ะ นี่น่ากินมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ มีมีทั้งอะไรก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวจะมาลองดูนะคะ อืม หอมนะคะ แต่กินไม่ได้นะคะทุกคน มาเดี๋ยวจะมาลองดู เดี๋ยวออมจะข้างหนึ่งคือไม่ทาอีกข้างหนึ่งจะทานะคะ มาเปรียบเทียบกัน ตอนเนี้ย ออมเป็นคนสีผิวแบบคล้ำๆหน่อยนะคะ สีแทนๆ ออมไม่แทนขนาดนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ มาจะมาทาแบบนี้นะคะ จะทาแค่ฝั่งเดียวนะคะ จะได้ รู้ว่าเป็นยังไง แบบนี้ค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอืม อู้ ทุกคน โอ้ โอ้ ขนาด เอามาทานิดเดียวนะคะ โอ้กันแดดได้นะคะครีมตัวเนี้ย อืมวิขาวขึ้นจริงค่ะ อันนี้ขนาดทานิดเดียวนะคะทุกคน อืมหอมด้วยค่ะ อืม อ่ะเทียบกันเลยค่ะทุกคน อืมสว่างขึ้นก็ระดับหนึ่งไม่ได้แบบวอกนะคะ อืม อ่ะดูจากตัวนี้ก็ได้ค่ะ โอเค มันดีค่ะ กันแดดได้ด้วย แล้วทำให้ผิวผ่องด้วยค่ะ อืม อืม ถ้าทา อันนี้ออมไม่ได้ทาเยอะนะคะ ทาแบบ นิดเดียว อืม นี่นะคะ อันนี้จะ เขาเคลมว่าแบบสว่างทันทีนะคะ ช่วยปรับสภาพผิว พร้อมป้องกันรังสี ยู วี ซึมซับได้ง่ายด้วยนะคะ ไม่ไม่เหนียวเนื้อหนะ ไม่เหนียวเนื้อหนะนะคะ กลิ่นหอมด้วย อืม นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ ทั่วไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วางค่ะ ออมเห็นว่าแพ็กเกจมันน่ารักมากก็เลยอยากลองดูนะคะ อืม เดี๋ยวจะต้องลองใช้แล้วค่ะ เพราะว่า สั่งมานานแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งได้มาลองกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พร้อมกันว่ามันจะเป็นยังไง อืม สวยค่ะ นี่ค่ะ เยี่ยมค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองใช้ดู เวลาออกแดดจริงๆนะคะ อันนี้ก็มาลองเทสดูก่อนนะคะ ไม่มั่นใจว่าในกล้องจะ จะเห็นเทียบชัดไหม แต่ว่า สำหรับออมันโอเคค่ะ มันสว่างขึ้นจริงๆ อันนี้ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ออมก็ ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าออมมีสินค้าอะไรดีๆจะมาแนะนำเดี๋ยวจะ มาพาแกะกล่องกันอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ